สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับผู้การกรฟอร์ดสูงที่62นะครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมเลยนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับตัว ไอ้ยักษ์อีกแล้วไอ้ยักษ์ขาวนี่ยักษ์ขาวเข้ากันยักษ์เขียวคันนี้ครับ เป็น XL หัวเดียวนะครับแต่เป็นรูปแบบขับ4ขับ4ราคา 652,000 บาทที่ไหนไม่มีเรามีนะครับมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ ลืมบอกไปเลยว่าเจ้าของคันนี้นะครับให้เกียรติมากนะครับเป็นพี่เอนะครับแห่งร้าน Automax นะครับร้านยางร้านแม็กนะครับที่ดังที่สุดในลำลูกกานะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ จะแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากช่วงล่างเราคุยช่วงล่างก่อนดีกว่าคันนี้ครับ ยก7นิ้วนะยก7นิ้ว ช่วงล่างนะครับชุดยกของ Unicorn นะครับ Gen 3ผมบอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดานะครับก็ผมมาน่ะอะไรจะธรรมดาล่ะ ลองดูด้านล่างลองดูด้านท้ายกันหน่อย ขึ้นมาด้านบนกันหน่อยนะครับ กันชนหน้าครับ Hamer ชุดใหญ่เลยคราวนี้นะครับ ตัวท็อปเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกในตัว แล้วก็ห่วงลากจูงขนาดใหญ่สีแดง นะครับดุดันสปอร์ต ไฟบาร์ด้านหน้ากันชนครับเหล็กนะเราขึ้นเป็นเหล็กหมดนะครับ พร้อมลุยเต็มที่เลยคันนี้นะครับมาพร้อมกับ ชัดเจนกระจังหน้าครับขาดไปไม่ได้ต้องเป็นของ Raptor ขนาดใหญ่ดุดันแน่นอน ไฟหน้าครับ จัดเต็มครับไฟหน้า Mustang ตัวท็อปครับ3ขีด Daytime Running Light ไฟวงแหวนแล้วก็ไฟ Devil Eye ทุกอย่างครบสกูฝาโปร่งด้านบนครับขาดไม่ได้อยู่แล้วบอกแล้วว่าคันนี้มันเต็มจริงๆฝาโปร่งแรด นะครับเป็นสีขาว ตัดดำ ดุดันเหมือนเดิมคันนี้เน้นนะคันนี้เน้นๆเป็นขาวตัดดำ มาที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับด้านข้างแต่ทีนี้ตรงล้อพิเศษหน่อย นะครับ ล้อตัวนี้นะครับล้อตัวนี้บอกเลยว่ามาขนาดที่ขนาด22นะครับออฟเซ็ตลึกอยู่ที่-42ดูโหดๆมาพร้อมยางครับ AMP ครับหรือยางแอมแล้วแต่ลูกค้าจะเรียกกันนะครับ ซีรีส์ยาง37ทับ37คูณ20คูณ12บอกเลยว่าดอกมหาโหดแล้วก็วิ่งกันอย่างมหาโหดทางโหดเลยบอกเลยว่าสบายๆชุดยกครับแล้วก็เป็นโช้คโช้คนะครับโช้คตัวนี้นะครับเป็นโช้ค 2.5 ของ Profender นะครับ ยก7นะครับยก7โหดดุ ยังไม่เคยเจอคันไหนที่ยกที่ใกล้ๆยก7นะแล้วเห็นได้ข่าวว่าขับดีมากด้วยไม่ใช่ยกกับยกนิดยกหน่อยแล้วจะ สะท้านถนนหรือว่าตามร่องถนนแล้วรถมันส่ายนะขับดีมากคันนี้ ลองมาดู ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับขาดไปไม่ได้ครับ ยกสูงขนาดนี้ต้องมีบันได ไฟฟ้าครับบันไดไฟฟ้า e-board ติดตั้งให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับวันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยไม่ใช่โชว์เฉยๆนะทำให้ลูกค้าได้ด้วย นะครับสำหรับตัวนี้ XL ขับ 4 นะครับ หัวเดียวดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในนะครับพี่เอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งคัน มีการเพิ่มจุดเชื่อมต่อไฟนะครับไฟสปอตไลท์ด้านบน แล้วก็ไฟบาร์นะครับ กดตรงนี้ได้เลย ไฟตัดหมอกทุกอย่างครบไฟตัดหมอกท้ายด้วย ลองดูไฟ สปอร์ตนะ สปอตไลท์ข้างบนสว่างแน่นอน Snorkel ครับสำหรับรถขาลุยนะครับ snorkel ขาดไปไม่ได้อยู่แล้ว ระบบดูดอากาศนะครับเวลาลุยขึ้นลงน้ำข้ามแม่น้ำ7 นิ้วผมว่าสบายๆสำหรับข้ามแม่น้ำหลายที่เลยนะ ดูบันไดครับ มาถึงด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายแล้วทั้งคันนะทั้งคันสติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ pre-order นะครับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะครับสามารถให้เราสั่งทำได้เลยเรารับสั่งทำทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือ wrap สีนะครับ มาทางด้าน ท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายครับตัวนี้ sport bar ครับเป็นของ Hamer แท้ๆเลยนะครับตัวเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับจะเป็นเหมือนท่อเสียงเหมือนท่อฮาร์เลย์เลย ดูดันอีกแล้วยังไม่เคยเห็นคันไหนใส่คันอย่างนี้นะ ครับคิวล้อ6 นิ้วยาง ใหญ่ๆ นะครับมาถึงด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายตัวนี้กันชนท้ายครับตัวท็อปอีกแล้วของ Hamer มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกท้ายนะครับ ห่วงลากจูงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นตัว tow bar เป็นชุดลากเรือ และไฟท้ายครับไฟท้ายก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไฟท้ายต้องเป็นไฟท้าย พิเศษหน่อย smoke สี smoke นะครับเป็นรมดำแล้วก็จะเป็นเหมือนตัว C หรือผีเสื้ออย่างที่ลูกค้าเขาว่ากันว่าผีเสื้อหรือตัว C นะครับตัวนี้ก็สั่งได้เหมือนกันผมก็แถมให้ได้อยู่แล้ว ด้านท้ายครับฝากระบะท้ายครับ แปะตัวนูนขึ้นมาครับเป็น Ford FORD ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับให้ความดุดันมากขึ้น และด้านท้าย ยังมี ตัวกดอากาศนะครับ สวยแน่นอนคันนี้นะครับ ท่อครับสุดท้ายยังไม่พ้นท่อครับท่อต้องมาให้สุดครับท่อสูตรของ JTC นะครับเป็นปลายคู่ราคาผมไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ถามว่าแถมได้ไหมอ้าวตาจองก็แถมอ่ะแถมให้ได้อยู่แล้ว เราดูช่วงล่างหน่อยครับช่วงล่างเต็มๆนะครับว่ายก7เป็นยังไง นะครับคานล่างยกคานยูนิคอร์นนะครับ มีโช้คหน้าโช้คท้ายโช้คท้ายของโช้คท้ายพิเศษหน่อยนะโช้คท้ายเป็นระบบบายพาสด้วยนะ ปรับได้28ระดับปรับกันแบบปรับกันละเอียดอะบอกเลย นะครับปีกนกครับปีกนกก็ของ Profender นะครับปรับองศาได้ด้วย ช่วงล่างครับคันนี้เน้นที่ช่วงล่างขับนิ่มขับสบายจริงๆไม่น่าเชื่อว่ายก7นิ้วจะขับได้ดีขนาดนี้ กันแข้งของ Hamer นะครับเมื่อสักครู่ ตัน เลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้ครับ หัวเดี่ยวขับ4ครับผม แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ทำเพิ่มเติมให้ได้นะครับนะแล้วก็ผมโม้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ได้ผมได้เสมอแหละทุกคันแล้วและรถหายากนะคันนี้นะครับที่อื่นไม่มีหรือหาที่ไหนไม่เจอนะที่ผมมีจอดรออยู่2คันย้อนดูคลิปเก่าๆได้ว่าเรามีไหมนะครับเรามีขับหัวเดี่ยวขับ4อยู่2คันไวแท็กเรามีเต็มลานเลยนะอยากขายมากเลยนะครับขอให้จองเถอะมีขายเสมอนะครับคันนี้ครับ แต่งได้เต็มๆแต่งได้เหมือนไหมแต่งได้ เท่านี้เลยนะครับในราคาที่ย่อมเยาและลูกค้าเอื้อมถึงนะครับอย่าลืมนะครับสนใจรถใหม่ๆแบบนี้แล้วก็แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับผู้การกรครับฟอร์ดสุขุมวิทวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คันหน้าครับ F150 Body Kit รออยู่ไป